สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกับช่องนิยายพาฝันอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมกับนิยายเรื่องใหม่ ถ้าเพื่อนๆชอบนิยายของช่องนิยายพาฝัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะอ้อและที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เมื่อกดติดตามแล้ว อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับนิยายเรื่องใหม่วันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง นี่หรือพรหมลิขิต ไปฟังตอนแรกกันดูเลยค่ะ สาลินี วิเชียรภาค หรือที่ใครๆเรียกว่าสา เธอไม่ใช่ผู้หญิงสวยธรรมดาที่ใครอาจจะมองผ่านไปได้ เป็นผู้หญิงสวยระดับนางแบบแนวหน้า ผิวของเธอขาวอมชมพู รูปร่างสูงโปร่งได้สัดส่วน ทั้งส่วนโค้งส่วนเว้าก็เต็มบริเวณ พอจะเรียกสายตาที่มองเลยไปแล้วให้หันกลับมามองใหม่อย่างสนใจเอามากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายตาของบุรุษเพศ ผมของเธอหยักโศกยาวสลวยลงมาถึงกลางหลัง สีดำสนิท อีกทั้งเครื่องหน้าของเธอไม่ว่าจะคิ้ว ตา จมูก หรือปาก มันก็ช่างรับกันเหมาะเจาะไปหมด ไม่ว่าจะพิศมุมไหนก็งามทั้งนั้น และเพราะความสวยสะดุดตามากๆนี่แหละ มันจึงทำให้ชีวิตของเธอต้องวุ่นวาย ยุ่งเหยิงเอาซะจริง จนบางครั้งหล่อนแทบไม่อยากอยู่เป็นผู้เป็นคนต่อไปอีกเลย สารินีเดินเอื่อยๆไปตามทรายขาวสะอาด ลมทะเลในช่วงเช้าพัดผ่านมาแตะผิวผ่องของหล่อนเป็นระยะระยะ เวลาเช้าและทะเลอันเงียบสงบช่วยให้เธอได้พักผ่อนได้อย่างที่ต้องการ หญิงสาวเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้ไม่นาน ก็ตัดสินใจเลือกบ้านพักที่นี่ไว้พักฟื้นร่างกายและจิตใจ ความคิดที่หวนคำนึงถึงที่มาของเรื่องราวอัปยศที่ทำให้หล่อนถูกมองไปในแง่เสียหายว่าทำให้วงตระกูลต้องเสียชื่อ ทำให้ดวงตากลมโตดำขลับลดประกายเจิดจ้าลงไป มันเป็นเหตุการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก และส่งผลกระทบไปถึงผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบเธอโดยตรง คุณหญิงพันนี ป้าของเธอโกรธจนแทบไม่อยากมองหน้า แม่หลานสาวหัวแข็งของท่าน สาลินีปฏิเสธการแต่งงานกับบุรุษที่คุณหญิงพันนีหาให้อย่างไม่มีเยื่อใย และกลับไปมีความสัมพันธ์กับพ่อม่ายชื่อดังในสังคม ความจริงหล่อนไม่ได้มีอะไรกับเขามากนัก เพียงแต่คนถูกคอกันคุยกันได้สนุก และเขาก็ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีของหล่อนตลอด หญิงสาวนึกไม่ถึงเลยว่า ด้วยการเล่าจากปากต่อปาก เรื่องมันจะมากจนทำให้ผู้หญิงที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังของเขาอีกคน ลุกขึ้นมาเล่นงานเธอ จนต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นข่าวหน้าหนึ่งอยู่หลายวัน นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้หญิงสาวเนรเทศตัวเองออกมาให้ห่างจากผู้คนที่ไร้น้ำใจเหล่านั้น ช่วงระยะหนึ่งก็ยังดี สาลินีเดินคิดอะไรต่ออะไรเรื่อยเปื่อยจนไม่ได้มองคนที่กำลังวิ่งเหยาะๆตรงมาเรื่อยๆ เขามองหล่อนเห็นแต่ไกลในขณะที่หญิงสาวมองเลยไปถึงไหนต่อไหนเพราะมัวแต่ตกอยู่ในภวังค์ความคิดส่วนตัว ร่างสูงในชุดวอร์มสีน้ำเงินรองเท้าผ้าใบราคาแพงชะลอความเร็วลงเมื่อเข้ามาใกล้จนเห็นหล่อนได้ถนัด ในขณะที่สาลินีมองไม่เห็นเขาเลยกระทั่งต่างขยับมาอยู่บนเส้นทางเดียวกันโดยไม่ได้ตั้งใจ คนที่กำลังวิ่งพยายามจะหลบ ในขณะที่คนเดินก้าวเรื่อยเฉยเข้าไปในทางที่เขาตั้งใจจะหลบพอดี ชายหนุ่มจำเป็นต้องหยุด เพราะถ้าไม่หยุดเห็นทีจะต้องชนหล่อนกระเด็นไปทางแน่ หญิงสาวกระพริบตาเมื่อจู่ๆมีคนมายืนเท้าเอวขวางอยู่ตรงหน้า หล่อนก้าวเท้าหลบไปอีกทางโดยอัตโนมัติซึ่งก็ตรงกับใจของอีกฝ่ายที่ก้าวหลบไปทางด้านนั้นพอดี เป็นอันว่าไม่พ้น สาลินีเงยหน้าขึ้นมองเขาโดยไม่ตั้งใจ แต่ต่างฝ่ายก็ต่างมองกันนิ่งอยู่ในท่านั้น เหมือนถูกมนต์สะกดให้จังงัน เขาเป็นผู้ชายรูปร่างโปร่งสูง สูงมากทีเดียว ไหล่กว้าง ท่าทางแข็งแรงปราดเปรียว และคงชอบเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายเป็นประจำ ดวงตาที่มองลงมาสบตาหล่อนนั้นดำสนิทและค่อนข้างแจ่มใสเป็นประกายกร้าว กรอบตาดำใหญ่ของเขาขนานไปกับคิ้วดกดำสีเข้ม เช่นเดียวกับเส้นผมสลวยที่ดูปัดเป๋ไปตามแรงลม แต่ก็ช่วยเสริมให้ใบหน้านั้นดูคมคายถูกใจเพศตรงข้ามเช่นเดียวกับหล่อน สาลินีมองลงมาถึงจมูกโด่งเป็นสัน และริมฝีปากได้รูปสีเข้ม เธอมองเขาเพลินจนเกือบสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงประท้วงของอีกฝ่าย คุณกำลังขวางทางผมนะครับ คุณผู้หญิง เขาจ้องมองหน้าหญิงสาวนิ่ง สาลินีกระพริบตาเมื่อได้ยินเขากล่าวหาเธอ คุณต่างหากล่ะคะที่ขวางทางฉัน ฉันกำลังเดินมาดีๆนะ แต่เท่าที่ผมเห็น คุณเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตั้งใจจะขวางผมนะ ตั้งใจขวางคุณ หญิงสาวถามเสียงสูงและขุ่นอย่างไม่พอใจ จะมากไปแล้ว ฉันจะขวางคุณทำไม ทางวิ่งก็ต้องกว้าง ทำไมไม่หลบไปให้พ้นล่ะ ผมหลบแล้วแต่ไม่พ้น งั้นก็หลบใหม่สิ คราวนี้พ้นแน่ หล่อนยกมือขึ้นเท้าเอวมองหน้าเขาอย่างเอาเรื่อง สบตากับอีกฝ่ายอย่างไม่เกรงกลัวเสียด้วย เขากวาดสายตามองหญิงสาวในท่านั้นหัวจรดเท้า จนสาลินีหน้าร้อนวูบอย่างฉุนโกรธ ก่อนจะขยับตัวห่างไปอีกก้าว ก็ได้ ผมเองก็ขี้เกียจทะเลาะกับใครตอนเช้าๆนี้เหมือนกัน แล้วร่างสูงก็ขยับวิ่งต่อไปช้าๆ ทิ้งให้หล่อนมองตามจนเหลียวหลัง สาลินีสะบัดหน้ากลับ เมื่อรู้สึกตัวว่าจะมองเขาเพลินไปหน่อยแล้ว เธอก้าวเดินตรงไปยังกระท่อมริมหาดอันเป็นบ้านพักของหล่อน การมาเที่ยวทะเลในฤดูนี้แม้จะหนาวไปหน่อย แต่ก็ดีกว่าฤดูตากอากาศที่มีผู้คนมากมายจนหาความสงบแทบไม่ได้ หญิงสาวเดินขึ้นบ้าน แล้วจัดการกับธุระประจำวันต่อไปเรื่อยๆ ป่านนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนของเธอไปบอกป้าหรือยัง คุณหญิงพันนีคงจะบ่นที่หล่อนทำตามใจตัวเองตามเคย แต่ในเมื่อทำไปแล้ว สาลินีก็ไม่คิดจะเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่ของใครที่ไหน มันเป็นบ้านของขวัญตาเพื่อนสนิทของหล่อนเอง เช้าวันนี้หล่อนออกไปเดินเล่นตามปกติ และตั้งใจว่าจะไม่มัวเพลินจนแทบจะชนใครต่อใครเหมือนเมื่อวานนี้เด็ดขาด คราวนี้หล่อนเห็นเขาก่อน ร่างสูงๆวิ่งเหยาะๆมาแต่ไกล หญิงสาวกระชับเสื้อคลุมที่ถูกลมตีเป็นปีกออกไปให้กระชับตัว แล้วเดินเลี่ยงขึ้นเนินเตี้ยๆใกล้ๆ ตั้งใจจะให้ไปซะห่างๆ เธอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เมื่อเขาวิ่งใกล้เข้ามาทุกที จนได้จังหวะจะสวนกัน สวัสดีคนสวย หัดหลีกทางชาวบ้านซะบ้างค่อยยังชั่ว คำทักทายนั้นทำให้คนฟังถึงกับหูผึ่ง ตาลุก หันขวับตามไปอย่างรวดเร็ว แต่อีกฝ่ายดูจะไม่สนใจเลยว่าคำพูดของตนทำให้เธอโกรธจนแทบจะคว้าก้อนอิฐปาตามสักเปรี้ยง สาลินีเม้มปากแน่น ตาลุกวาวอย่างฉุนเฉียว ให้ตายเถอะ หล่อนคิดช้าไปจริงๆ มันน่าจะมีก้อนอิฐไว้ในมือพร้อมจะเล่นงานคนปากเปราะประเภทนี้นัก และในวันต่อมา หล่อนเปลี่ยนสถานที่เดินเล่น เพราะไม่หวังจะลงไปเจอมนุษย์ที่ชอบยั่วโมโหชาวบ้าน หญิงสาวเดินไปตามฟุตบาทข้างถนน โดยไม่ยอมลงไปเลียบหาดเหมือนอย่างเคย ภาวนาไปตลอดทางว่าขออย่าได้เจอ เพราะวันนี้เธอตั้งใจจะออกจากบ้านช้ากว่าเดิมครึ่งชั่วโมง แต่ก็เหมือนฟ้าจะกลั่นแกล้ง เพราะพ่อตัวดีที่หล่อนต้องการจะหลบนั้น วิ่งตามหล่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เบื่อชายหาดแล้วเหรอคุณคนสวย ถึงได้มาเดินบนฟุตบาทแทน ใจของเธอวูบหายลงไปกองอยู่ที่ตาตุ่มตั้งแต่ได้ยินประโยคทักทายประโยคแรก ก่อนจะตีหน้าสงบสติอารมณ์ ไม่ให้หันไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา เมื่อได้ยินวลีหลังตามมา เป็นไงครับ สองวันนี้ลืมเอาปากมาด้วยหรือไง หญิงสาวหันขวับไปทันที มองเขาด้วยดวงตาดุๆ แต่ไม่ได้ลืมเอามือมาสำหรับตบคนปากเปราะหรอกนะ ดวงตาคมของอีกฝ่ายลุกวาบ ก่อนที่ริมฝีปากสีเข้มจะเหยียดยิ้มอย่างขันขัน แม้ นึกว่าหลงวิ่งตามคนใบ้ซะแล้ว สาลินีทำเสียงขึ้นจมูกก่อนจะหมุนร่างเดินต่อ อย่างไม่พยายามสนใจคนที่ทอดเท้าตามมาเรื่อยๆนั้น คุณอยู่บ้านพักสีเขียวหลังนั้นเหรอ เขาถาม หล่อนกลับเฉยนิ่งไม่ตอบ มันห่างผู้ห่างคนเกินไปอันตรายนะ มาอยู่คนเดียวหรือไง หล่อนเฉยอีก กวาดสายตามองโน่นมองนี่ไปเรื่อย คล้ายกับไม่ได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายซะด้วยซ้ำ ผมว่าพวกหนังสือพิมพ์นี่คงตกข่าวสำคัญไปอย่างนะ คำพูดประโยคนี้ทำให้หญิงสาวถึงกับชะงักเท้า เหลือบตาขึ้นมองเขาอย่างไม่แน่ใจ ตกข่าวว่าคุณสาลินีคนดังหนีแฟนมาอยู่เงียบๆที่นี่ไงล่ะ มือของเธอขยับออกจากกระเป๋าเสื้อคลุมไม่กี่นิ้วก็ถูกเบรกไว้เสียด้วยมือแข็งๆของอีกฝ่าย ใจคอจะตบผมจริงๆหรือนี่ ฉันอยากจะสอนให้คุณรู้จักสงบปากสงบคำเสียบ้างเท่านั้นแหละ หล่อนกัดฟันตอบเขา จ้องใบหน้าเข้มๆนั้นเขม็งอย่างกับเป็นศัตรูกันมานานกระนั้น แน่ใจซะจริงนะว่าจะตบกันได้ง่ายๆ ผมก็มีกติกาของผมเหมือนกันนะ อย่ายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของชาวบ้านหน่อยได้ไหม หล่อนขู่เขาเสียงขุ่นๆในลำคอเหมือนกัน แต่อีกฝ่ายดูจะไม่สนใจเอาซะเลย ตบหนึ่งครั้ง แลกกับจูบหนึ่งครั้ง กล้าไหมล่ะ ถ้ากล้าก็เชิญเลย แล้วมือแข็งๆก็ปล่อยคลายไปจากข้อมือของหล่อนเป็นเชิงท้าทาย สาลินีถอนใจเฮือก เม้มปากแน่น ดวงตาของเธอ ถ้าเป็นไฟนายรูปหล่อที่ยืนเผชิญหน้าอยู่นี่ ต้องเป็นจุนซะแน่แท้ เป็นไงล่ะ เงียบไปอีกแล้ว เห็นขู่ฟอฟออยู่แมบแมบ หญิงสาวกระพริบตาปริบๆถอยหลังหนีก่อนจะหมุนตัววิ่งกลับบ้านอย่างขวัญเสีย นี่หล่อนหนีมาถึงนี่ ก็ยังมีคนรู้เรื่องราวน่าอดสูนั่นอีกเหรอ ร่างบางวิ่งหัวซุนไปข้างหน้า แทบจะชนอะไรต่ออะไรไปทั่วตลอดทาง โดยไม่รู้เลยว่าคนที่พยายามสกัดแผลหล่อนอย่างจงใจนั้น มองตามหล่อนไปด้วยประกายห่วงใยลึกซึ้ง เกินคนที่เพิ่งรู้จักกันอย่างผิวเผินธรรมดาจะสามารถทำเช่นนั้นได้ วันต่อมาสาลินีตัดสินใจเก็บตัวอยู่ในบ้าน ทำกับข้าวและไม่ออกไปไหน ด้วยหวังจะตัดขาดโลกภายนอกเสียโดยสิ้นเชิง ตกสายๆหน่อยก็คว้ากล้องส่องทางไกลขึ้นแขวนคอ พร้อมกับหนังสืออ่านเล่น ไปยังเรือนไม้ขนาดเล็กที่สร้างยื่นลงไปในทะเล สาลินีมองเห็นเรือสีขาวและเกาะเล็กๆสุดสายตา หญิงสาววางหนังสือลงแล้วยกกล้องขึ้นส่องไปรอบๆโดยไม่มีจุดหมายแน่นอน เรือสีขาวที่หล่อนเห็นลอยลำนิ่งอยู่หน้าบ้านนั้น เมื่อมองผ่านกล้องดึงภาพกำลังสูงเช่นนี้ ก็เห็นคนที่นั่งอิงเก้าอี้ผ้าใบใต้กันสาดเล็กๆได้อย่างถนัด สาลินีขมวดคิ้ว ปรับกล้องเพื่อมองเขาให้ชัด นายคนนั้นนั่นเอง เขากำลังใช้กล้องส่องนิ่งมาที่เธอ แน่นอนต้องเห็นเธอชัดเจนพอๆกับที่เธอกำลังเห็นเขาอยู่นั่นแหละ ชายหนุ่มลดกล้องลง หันไปคว้าเหยือกเบียร์ขึ้นจิบโดยไม่ลืมยกแก้วให้เธอเป็นเชิงทักทายก่อน เขารู้ว่าสาลินีกำลังมองเขาอยู่ ดวงตาเข้มคมที่จ้องตอบมาในกล้องของเธอวาววับเต็มไปด้วยประกายท้าทายและถือดีอย่างเต็มเปี่ยม ริมฝีปากสีเข้มได้รูปไม่แพ้สตรีนั้น แย้มเยือนเหมือนจะเยาะจนหญิงสาวต้องลดกล้องลงอย่างไม่อยากเห็นให้บาดใจตัวเอง หล่อนเปลี่ยนใจที่จะนั่งอ่านหนังสือตรงนั้น คว้าสมบัติที่หอบไปด้วยเดินกลับเข้าบ้านทันที เสียงมอเตอร์ไซค์ที่มาจอดหน้าเรือนในตอนเย็น ทำให้สาลินีต้องวางมือจากอาหารง่ายๆที่เธอกำลังเตรียมไว้สำหรับมื้อเย็น แล้วเดินออกมาจากครัวกระทัดรัด ออกมายังห้องรับแขกด้านหน้า แต่พอเห็นหน้าคนมาเยือนก็ต้องขมวดคิ้วหมุ่น ก่อนจะเดินตรงไปกระชากประตูมุ้งลวดให้เปิดออก แล้วก้าวออกไปเผชิญหน้ากับผู้มาเยือนอย่างพร้อมที่จะมีเรื่องกับเขาได้ทุกขณะ คุณมีธุระอะไรไม่ทราบ หญิงสาวเชิดหน้าถาม ก็มาเยี่ยมในฐานะคนรู้จักธรรมดาไม่ได้หรอ เมื่อเช้าคุณไม่เห็นออกไปเดินเล่นอย่างที่เคย ชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงและสีหน้าเรียบเฉย อาจเป็นเพราะฉันเบื่อหน้ามนุษย์บางคนก็ได้กระมัง สาลินีตอบกลับด้วยน้ำเสียงประชด แหม ทำไมไม่เหมือนผม ผมไม่เห็นหน้าคุณสักวัน คิดถึงชะมัด คำพูดประโยคนี้ทำให้เธอถึงกับคอแข็ง ตวัดดวงตาขึ้นสบตาคมแพรวๆนั้นอย่างเอาเรื่อง ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณต้องมีข่าวแบบนั้น เป็นการแสดงว่าฉันพร้อมจะติดต่อกับผู้ชายชนิดไม่เลือกหน้าว่าเป็นหมูหมากาไก่จากไหนแล้วก็ คุณคิดผิด แล้วก็เชิญกลับไปได้แล้ว บ้านนี้ไม่พร้อมที่จะต้อนรับคุณ แล้วร่างบางก็ทำท่าจะหมุนตัวกลับเข้าบ้านซะดื้อๆ หากแต่ถูกยึดต้นแขนเอาไว้ซะก่อน บทเรียนบทแรก ขณะอยู่ลำพังนะคุณคนสวย คุณไม่ควรที่จะหันหลังให้คนแปลกหน้าอย่างที่ทำอยู่นี่ และบทต่อไปก็คือ อย่าเดินนำทางเขาเข้าไปในบ้าน เพราะคุณจะไม่มีโอกาสช่วยเหลือตัวเองได้เลย ถ้าผมก้าวตามเข้าไปล็อกคอคุณ ไปปล้ำในห้องนอนนั่น และเมื่อออกมาข้างนอกได้แล้ว ก็อย่าได้เข้าไปก่อนที่ผมจะพ้นไปจากบ้านคุณเด็ดขาด และข้อสุดท้าย ก็คือถ้าคุณอยู่คนเดียว ต้องปิดประตูล็อกให้เรียบร้อยเสมอ ทำแบบนี้น่ะเลินเล่อ ไม่ระมัดระวัง และท้าทายอันตรายมากนะสาวน้อย คำเตือนของเขาเต็มไปด้วยเหตุผลที่เถียงไม่ออกเลยจริงๆ สาลินียืนนิ่งอย่างยอมจำนนอยู่นาน กว่าจะหันมาชำเลืองมือใหญ่ที่กระชับนิ่งอยู่ที่ต้นแขน ชายหนุ่มลดมือลงโดยอัตโนมัติ ถอยห่างออกไปสองสามก้าว พร้อมกับกวาดสายตาไปรอบๆบริเวณบ้าน คุณไม่มีเพื่อนบ้านเลยนะ อย่างนี้ยิ่งต้องระวังให้มาก ค่ะ ต้องระวังให้มากกว่านี้กับคนแปลกหน้าทุกคน ขอบคุณนะคะที่เตือน หล่อนย้ำเสียงเย็นมองเขาตาไม่กระพริบ เหมือนจะบอกทางอ้อมว่า เขาก็เป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่ไม่น่าไว้ใจ ริมฝีปากได้รูปของเขาแย้มออกจากกันเป็นยิ้มขันๆแทนที่จะโกรธ ถูกต้อง แม้แต่ผม คุณก็อย่าไว้ใจ เพราะมนุษย์ผู้ชายทุกคนที่เห็นคุณน่ะ มันอยากจะกินคุณทั้งนั้น ถ้าทำได้ ผมก็ไม่อยู่ในชายยกเว้น ไม่เพียงแต่พูดเปล่า แต่ดวงตาคมวาวคู่นั้นยังกวาดไปทั่วเรือนร่างบาง ตั้งแต่คอระหง ลงไปหยุดนิ่งที่ทรวงอกอวบ ใต้เสื้อยืดที่ไม่ได้ช่วยปิดบังอะไรเลย มีแต่จะช่วยให้เห็นเด่นชัด ในลักษณะของส่วนโค้งอันละมุนตา และดึงดูดความสนใจอย่างมาก ก่อนที่จะกวาดสายตาลงไปตามเอวเล็กคอด สะโพกผาย ยั่วแรงเต้นของหัวใจ และช่วงขาเปลือยยาวเรียวที่กางเกงขาสั้นสีขาวตัวนั้นปิดบังลงมาไม่ถึง แก้มของเธอแดงจัดด้วยความโกรธ ผสมอาย ริมฝีปากนุ่มสีเรื่อถูกขบเข้าหากันจนน่ากลัวว่ามันจะขาดเสียเหลือเกิน คุณมาธุระแค่นี้ใช่ไหมคะ หญิงสาวพูดเป็นเชิงไล่ ไล่จัง ฉันอยากอยู่โดยสงบ งั้นก็โกนหัวเข้าวัดสิ สงบแน่ๆ แต่เสียดายผมสวยๆนะ ดวงตาเขากวาดไปทั่วเรือนผมยาวสลวยเป็นลอนอ่อนๆของหล่อนอย่างชื่นชมโดยเปิดเผย ผมคุณสวยมาก ผมชอบ อย่าชอบดีกว่า หมดธุระแล้วใช่ไหมคะ คุณจะไม่ถามจริงๆหรอว่าเย็นนี้ผมจะไปกินข้าวที่ไหน หิวข้าวหรือยัง ธุระไม่ใช่นี่คะ ไม่มีน้ำใจละมากกว่า ชายหนุ่มพึมพำเบาๆ แต่ก็ทำให้อีกฝ่ายได้ยินเช่นกัน ค่ะ ไม่มีน้ำใจ ไปได้หรือยัง เลี้ยงข้าวผมสักมื้อแล้วผมจะไป ชายหนุ่มทำน้ำเสียงออดอ้อน อย่าบอกฉันว่าคุณไม่มีสตางค์ขนาดต้องขอข้าวชาวบ้านกินนะหรือ เปล่า ผมอยากทานข้าวเย็นที่นี่กับคุณก็เท่านั้นแหละ เสียใจนะ ไม่ได้ทำเผื่อไว้ งั้นออกไปทานข้างนอกด้วยกันก็ได้ มีเยอะแยะ เขาต่อปากต่อคำกับหญิงสาวไม่หยุดหย่อน ฉันไม่ชอบไปไหนกับคนแปลกหน้า คุณเพิ่งบอกหยกๆว่าอันตราย คุณจะเก็บตัวไปถึงไหน ความเศร้ามันไม่ช่วยให้โลกยิ้มกับคุณหรอกนา ก็ฉันไม่ได้ง้อโลกนี่ ฉันอยากอยู่ของฉันอย่างนี้ แล้วก็ไม่ต้องบวชชีให้มันวุ่นวาย ฉันพอใจแบบนี้ คุณจะไปให้พ้นได้หรือยัง ให้ตายสิ คุณไล่ผมเกือบสิบครั้งแล้วนะ ใช่ ไปได้แล้ว ครบสิบครั้งพอดี เฮ้อ เขาถอนใจอย่างกลัดกลุ้ม ก็ได้ไปก็ได้ เข้าบ้านสิ ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยนะ และระวังตัวให้มากๆด้วย เขาสั่ง หญิงสาวรีบทำตามอย่างรวดเร็ว แล้วเดินไปหยุดนิ่งอยู่ในครัว รอจนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ติดเครื่อง แล้วแล่นออกไป หญิงสาวจึงได้แต่ถอนใจอย่างโล่งอก จบตอนที่หนึ่ง